พิจารณาปัญญาเกิดดับ เพื่อระงับสังขาร พิจารณาปัญญาเกิดดับ เพื่อถอนความพอใจและความไม่พอใจ เมื่อถอนความพอใจไม่พอใจเสียได้ ความ พยายาม ความ เอาใจใส่ความคร่ำครวญต่างๆที่จะเกิดขึ้น ในกาย กายในกายก็สักว่ากายเวทนาในเวทนาก็สักว่าเวทนาจิตในจิตก็สักว่าจิตธรรมในธรรมก็สักว่าธรรม เพียงเรามีการพิจารณาปัญญาเกิดดับ ใจก็ได้การรับการชำระล้าง ความทุกข์ความเศร้าหมองความเร่าร้อนความเครียดต่างๆออกไปจากใจได้ ให้พิจารณาปัญญาเกิดดับ แค่นี้ ก็เป็นการระงับสังขารที่จะปรุงแต่งใจด้วยความพอใจและความไม่พอใจเสียได้ นะก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงหลุดพ้นจากเครื่องข้อง ติดขัดข้องคาอยู่ในใจทั้งหลาย ไม่ให้มีอะไรมาครอบงำจิตใจ ก็จะ มีใจที่ผ่องใสใจที่ร่าเริงแจ่มใส ที่สบายใจ และก็ไม่ทุกข์ใจ เพราะว่าที่เราทุกข์ใจเพราะว่าเรามีความพอใจเขาเรียกฉันทะ มี ความพยายามอยู่ในใจ มีวิริยะความพยายามมีจิตตะเกิดใจใส่ มีวิมังสาคือใคร่ครวญอยู่ในใจในเรื่องของความหลงอวิชชาความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา มีความรัก นะในความงามไม่งาม ในกายในเวทนา ความสุขความทุกข์ ในจิตจิตใจที่ดีและไม่ดีเป็นกุศลอกุศลมีเมตตาหรือพยาบาท หรือว่ามีเนกขัมมะเมตตากรุณาสิ่งเหล่านี้หรือว่ามีธรรมที่เป็นกุศลอกุศล คือมีสติไม่มีสติอย่างเนี้ย แต่ถ้าหากเมื่อใดเราพิจารณา ปัญญาเกิดดับใจเราก็ ถอนความพอใจและความไม่พอใจได้ มันก็ไม่ต้องพยายามระลึกใคร่ครวญอะไรในใจใจก็สงบตั้งมั่นจิตใจก็ผ่องใสหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเวรหมดกรรมในใจตัดกรรมกิเลสวิบากในใจได้ ก็อาศัยว่าเรา พิจารณาปัญญาเกิดดับ เมื่อพิจารณาปัญญาเกิดดับได้ก็ตัดอวิชชาได้ก็สังขารระงับไป ไม่ปรุงแต่งเป็นวิญญาณเป็นนามรูปอนะผัสสะเวทนาอุปทาน ให้เกิดแก่เจ็บตายโศกเศร้าคร่ำครวญพิไรรำพันความไม่สบายกายไม่สบายใจ ก็ถูกชำระล้างไป เราก็แค่พิจารณาปัญญาเกิดดับแค่นี้ถอนความพอใจเพราะความพอใจ ฉันทะนี่แหละเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ความเพลิน ความเพลินใจความรักใคร่ความกำหนัด ความลุ่มหลงมัวเมา ความอยากที่ก่อเกิดเป็นตัณหาเป็นอุปทาน ซึ่งเราก็ต้องตัดชำระล้างด้วยปัญญาเกิดดับ แค่นี้ เราจะมองเห็นความเป็นจริงว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ก็จะปลงปล่อยวาง สลัดสละจาคะ วิราคะได้ ก็ไม่อาลัยกับอะไร ใจก็เป็นสุขไม่ทุกข์ร้อน โดยการพิจารณาปัญญาเกิดดับ พิจารณาปัญญาเกิดดับก็เห็นกายเป็นสักว่ากายเวทนาเป็นสักว่าเวทนาจิตเป็นสักว่าจิตธรรมเป็นสักว่าธรรม สติสัมปชัญญะมีอยู่สักว่าอาศัยรู้อาศัยระลึกแค่นี้ก็พ้นทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงได้ พิจารณาปัญญาเกิดดับนะก็จะรู้เห็นตามความเป็นจริงในความหลุดพ้นนั้นก็จะล่าเริงแจ่มใสตั้งมั่นเฉพาะตนยินดีเฉพาะตนไม่ต้องพึ่งพาความทุกข์เป็นอยู่ไม่ต้องพึ่งพาความเครียดเป็นอยู่ก็ไม่ประมาท มีสติมีจิตใจที่ตั้งมั่นมีสมาธิ ก็จะหลุดพ้นจากเครื่องเศร้าหมองได้ ก็จะอยู่ได้อย่างไม่ต้อง เครียดไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องกังวลกับความรักความชัง นะครับความเกลียดความกลัว ความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนความ ไม่มีตัวตนใน โลกเสียได้ ก็ให้เรามีปัญญาพิจารณาเกิดดับนะ ปัญญาพิจารณาพิจารณาปัญญาเกิดดับ พิจารณาปัญญาเกิดดับ พิจารณาปัญญาเกิดดับก็หยุดคิดได้หยุดฟุ้งซ่านได้ พิจารณาปัญญาเกิดดับพิจารณาปัญญาเกิดดับดีๆกันทุกท่านทุกคนนะ พิจารณาปัญญาเกิดดับพิจารณาปัญญาเกิดดับ พิจารณาปัญญาเกิดดับพิจารณาปัญญาเกิดดับ ก็จะว่าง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 ได้